โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wongsakorn TV นั่นเองนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนวู้ฮู้ วันนี้เราก็จะมาโอ้โอ้โอ้เปิดเปิดเปิดคลิปมันก็ค้างเลยอะอะไรกันนะ มันจะเป็นอะไรกับเกมอะทุกคนเปิดคลิปมันก็ค้างเลย โอ้โอ้ค้างค้างค้างอย่าตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ตัดเข้าไปตัดเออตัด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 จนมือจะหักอยู่แล้วครับทุกคนโอ้โห นี่อีกท่อนนึงครับ พังเรียบร้อย เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาไปปังเออเอาเอาอีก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 ปัง เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเราก็ตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ craft โต๊ะ craft อย่างแรกแล้วก็ต้อง craft ไม้ปุ่มเรียบร้อย แล้วก็ craft โต๊ะ craft มานะครับทุกคนวาง ตุ้มเอายังตุ้มเออนั่นแหละเออ แล้วก็ craft stick นะครับ craft craft ที่ขุดหินนั่นแหละ แล้วเราก็จะไปหาทำเลขุดหินนะครับทุกคนทำเรนะครับทำเรเรเร เป็นไงเออวันนี้มาแปะเลยค่ะเราทุกคนเออตึงอ่ะเออผมดีผมตึงอืมจะตึงเกินไปมุ้ย <laughs> แล้วก็หาทำเลขุดดินนะครับขุดลงไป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  ขุดลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนขุดไปอีกขุดไปอีกขุดไปอีกให้เจอหินเลยขุดขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไป ขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไปเจอหินแล้วครับขุดเลยบุ่มบุ่มเรียบร้อย ขุดขุดขุดเรียบร้อยขุดขุดเรียบร้อยเรียบร้อยขุดขุดอีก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 เออพอแล้วเอาหกอันพอ เออขึ้นไปโอ้ค้างมากทุกคนโทรศัพท์ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับค้างเวอร์เวอร์โคตรค้างอะครับทุกคนค้างค้างเวอร์เวอร์เออ เราได้ที่ตัดไม้แล้วเอาไปตัดไม้นะครับทุกคน เว้ยสวัสดีน้องวัว นี่ครับตัดไม้พัง พัง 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 พังอืม จะว่าไปเรื่องแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนเออ ฆ่าน้องวัวครับสวย ไม่ยังไม่ดบหนังเลย อ่ะตัดต้นไม้อีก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  พัง พัง พังโอ้ค้างมากทุกคนตัดไปค้างไปเออตึงปุยมุ้ย พังอีกพังอีกพังอีกเออสวย เออเออค้างมากเลยคุณโคตรค้างเออตัดเอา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 สรุปจะตัดไหมเออต้นเบิร์ดต้นเบิร์ด พัง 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 พังเออสวย เออ อ่าเข้าไปนะ ครับ ครับดาบมาโอ้แม่งโทรศัพท์มันค้างจนกดอะไรมั่วหมดแล้วเนี่ยเออ ค้างเวอร์เวอร์เออคิดดู เออผมก็ไม่มีแรงบันดาลใจทำให้ทุกคนผมผมก็ไม่มีแรงทำคลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวมันค้างมากเลยนะครับทุกคนเออไปตัดไปตัดไอ้นี่ก่อนไปตัด อ้อยก่อนเออ เอาตัดเสร็จแล้วอะครับทุกคนเออ อ่ะตัดอีกตัดอีกเออค้างอืมเป็นไง แม่งโทรศัพท์แม่งตึงเกินอะค้างอะค้างเวอร์เวอร์เออทุกคน แม่งเอกลักษณ์ของช่องนะครับค้าง ค้างมากทุกคนดูโอ้โอ้แม่งอย่างค้างเลยแล้วต้องค้างตามนะครับอุ้ยหมู่บ้านครับทุกคนทุกคนเห็นหมู่บ้านไหมผมเห็นหมู่บ้านแล้วครับทุกคน น่ะผมเห็นหมู่บ้านเย่สุดยอดหมู่บ้านอ่าหมู่บ้านทะเลทรายด้วยครับทุกคนเออ อย่างตึงอ่ะเฮ้ยตึงกือปุยมุย <laughs> อะไรจะปานนั้น เออ เข้าแบบบทธรรมดาหรือแบบนี้ครับทุกคน อี พี หน้าทุกคนจะให้ผมแปลแบบนี้หรือว่าจะแบบธรรมดาแบบที่ผมเล่นอัดคลิปประจำประจำแบบที่ลงช่องมาประมาณสิบกว่าคลิปอะครับทุกคนจะให้ผมเป็นแบบนั้นหรือว่าจะเป็นแบบบ้าๆแบบนี้ครับทุกคนช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับทุกคนเออ อ่ะได้ออดแล้วอืมอ่ะอืมอืมเป็นไงหูลิ้นพันเออตึงเกินปุยมุ้ยพูดจนลิ้นพันอืม อ่ะแล้วเข้าหมู่บ้านมาโอ้โหแม่งอย่างค้างเออทุกคน ทุกคนดูโคตรค้างเอออ่ะสรุปเป็นไงเออเกือบตกลาวาแล้วครับทุกคนในกล่องมีอะไรไหมในกล่องมีอะไร มีชุดเกราะเหล็กครับเอาชุดเกราะเหล็กมาเอาเหล็กมาด้วยคุณเอาเหล็กมาด้วยเออ อืมแม่ง ห้องอัดเสียงแม่งโอ้ร้อนชิบหาย อันนี้ผมเล่นเกมแล้วผมก็มาอัดเสียงทีหลังนะครับทุกคนถ้าเล่นเกมแล้วอัดไปด้วยมันก็จะค้างยิ่งกว่านี้นะครับ มันจะค้างแบบค้างมากๆเลย ค้างแบบค้างมากๆเลยครับค้างแบบโคตรๆอ่ะขโมยเตียงมาล้านหนึ่งเออตึงเกินปุยมุย เออเดี๋ยวผมขอเวลาขโมยของสักประมาณ นิดนึงนะครับทุกคนแป๊บนึง
Two thousand years later.
อ่าหลังจากที่ผมขโมยของเสร็จแล้วนะครับผมก็สำรวจดูแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ผมขโมยเลยนอกจากชุดเกราะเหล็กกับเหล็กนั่นแหละครับทุกคนเออ ตอนนี้ผมก็ได้วับมาที่จุดเกิดของผมแล้วนะครับทุกคน เราแล้วเราก็จะเอาเตียงที่เราได้มาเอามาวางนะครับ เราคราฟกล่องก่อนนะเราต้องคราฟกล่องประมาณสองกล่องนะครับทุกคนแล้วคราฟโล่มาหนึ่งอันนะครับเพื่อป้องกันความเพื่อป้องกันอะไรล่ะเพื่อป้องกันความปลอดภัยล่ะครับทุกคนเวลาเราเจอซอมบี้นะครับทุกคนเราจะได้ไม่ตายนะครับเออ งั้นเราก็เริ่มวางจัดของกันเลยละกันนะครับทุกคนวางกล่องครับเรียบร้อยสุดยอดวางเตียงครับวางเตียงเตียงวางตรงไหนดีกะระยะก่อนเออตรงนี้แหละครับสวยๆ เราเราผมว่ามันต้องขาดอะไรบางอย่างนะครับผมผมว่ามันขาดเตาอะคุณ คนผมว่ามันขาดเตาเออ มันมันต้องผมว่าต้องเอาเตาสักหน่อยแหละ เออแล้วผมคราฟอันนี้มาทำไมวะ ไม่แน่ใจนะผมผมอัดทีหลังแล้วผมลืม เออนั่นสิผมคราฟมาทำไม แล้วผมทุบทำไม อ้าว ตายตายตาย อัดคลิปเอง เล่นเอง ลืมเอง เรียบร้อยนะครับทุกคน อืม อ้าว ตรงนี้ผมลืมตัด ตัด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  เพื่อแก้เขิน แก้เขินนะ ตัดไป เดี๋ยวเรา ต้องไปเอา ถ่าน เราต้องไปเอาไอ้นี่ก่อนนะครับ เอาเตาเผานะ เดี๋ยวเรา เอ่อ ตัดภาพตอนที่เราได้เตาเผาหมดเลยแล้วกันนะ ผมก็ได้เดินมาสำรวจป่าหลังบ้านสักนิดนึง ผมก็เจอป่า jungle นะครับทุกคน เออ คิดดู มันจะเกินปุยมุย เออ นะครับทุกคน แม่ง แต่ป่า jungle อะ เมื่อก่อนผมหา เมื่อก่อนผมชอบมากเลยนะทุกคน พอเดี๋ยวนี้ชอบเกิดตรงป่า jungle แล้วมันไม่มีอาหารให้กินนะทุกคน มันท้อมากเลยนะทุกคน กว่าจะแบบ อืม กว่าจะเจอแบบหมู กว่าจะเจอแกะ โอ้โห รอกันเป็นชาตินะครับ กว่าจะหาเจอ แล้วต้นไม้ก็สูงกัน โอ้โห สูงอย่างกับเป็ด เออ หาแบบตัดไม่ได้ครับทุกคน ตัดแล้วก็จะเป็นต้นลอยๆ ผมอยากให้ Minecraft ไปแบบตัดปุ๊บ มาหล่นลงมาปุ๊บ แล้วทีนี้ก็ร่วงลงมาให้ผมปั๊บเลย เออ ผมก็ยังไม่ได้เตาถ่านนะ เดี๋ยวผมลงไปขุดถ่านก่อน เอ้ย ขุดหินก่อน เออเอาสักแปดก้อนนะครับทุกคน เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ แปดก้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอดีเป๊ะ สุดยอด เราก็จะเอาไปครับ เป็นเตาเผากันเลยนะครับทุกคน เออ วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปครับนะครับ เราก็จะคราฟเป็นเตาเผานั่นเองนะครับทุกคน เราก็จะเอามาวางไว้ตรงปลายตีน สุดยอด โคตรเท่เลยครับทุกคน บ้านแบบนี้ เดี๋ยว อี พี หน้าทุกคนจะให้ผมสร้างอะไรทุกคนบอกผมไว้ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวผมจะจัดไว้ให้เลยนะ เดี๋ยวผมไปต้องต้องไปเตรียมของก่อนนะคะทุกคน คนพิมพ์มาในใต้คอมเมนต์เลย เดี๋ยว ถ้าผมคุณพิมพ์มานะ เดี๋ยวผมจะ เอาลงไปให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะโปรโมทช่องคุณด้วยถ้าคุณทำ YouTube นะ TikTok ด้วยที่ TikTok ไว้ด้วยนะ เออ เดี๋ยวผมไปติดตามนะ เออ สุดยอด นะ อืม เล่นเล่นมุกแบบนี้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนนะ มันไม่ได้เหนื่อยเพราะเล่นมุกนะ มันเหนื่อยเพราะว่าผมร้อน ผมเอาผ้ามามุงหัวไว้ เพื่อที่จะอัดเสียง ไม่ให้มีเสียงเข้ารบกวนนะทุกคน เออ มันก็เลยจะร้อนร้อนหน่อย เออ และนี่ผมอยู่ห้องครูภาษาไทย ผมก็ต้องทำเป็นแบบภาษาไทยเกรดสี่ทั้งที่ผม แบบโง่ภาษาไทยมาก มันก็ไม่ได้โง่นะทุกคน แต่แค่ผมกระดกลิ้นไม่เป็นแค่นั้นเอง <laughs> แต่กระดกลิ้นมัน มัน มัน มันไม่ทำอะไรอะทุกคน มันมีไว้ทำไม ทั้งที่มันใช้อะไรในชีวิตประจำวันไม่ได้เลย อืม นั่นน่ะสิ ช่างมัน ช่างมัน นี่เราก็ตื่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรานอกเรื่องจนเรานอนจนเราตื่นแล้วเนี่ยอือ หวัดดีรามะเจอข้าแน่ตาย ตายตายตายสุดยอดตายเรียบร้อยนะครับทุกคน หวัดดีน้องหมู เออ ตีไม่โดนอ่ะเออเอา เอามัน เออกว่าจะตีโดน เออ ทอนะเนี่ย สุดยอดสุดยอดเออตายเรียบร้อย อืม สุดยอดเลยครับเดี๋ยวผมก็ ไล่ของแป๊บนึง งั้นผมขอกล่าวจบคลิปเพียงแค่นี้เลยละกันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปก็ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ